แบบฝึกหัด หกจุดหก นะคะ เติมคำตอบข้อที่หนึ่งนะคะ จากรูปนะคะ โจทย์ถามมุม พี โอ ที นะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ มีขนาดกี่องศานะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ลบด้วย เจ็ดสิบแปด องศา ลบด้วย ห้าสิบสี่ องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุม พี โอ ที มีขนาด สี่สิบแปด องศานะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ โจทย์ถามหามุม ดสม นะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ เราก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ลบด้วย เก้าสิบ องศา ลบด้วย สามสิบสี่ องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบหก องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุม ดสม มีขนาด ห้าสิบหก องศานะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ โจทย์ถามหาขนาดของมุม อาร์ เอฟ เอส นะคะ มุมนี้นะคะ แล้วก็มุม เอส อาร์ เอฟ นะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ จากรูปนะคะจะเห็นว่าด้าน อาร์ เอส นะคะ เท่ากับด้าน อาร์ เอฟ นะคะ รูปนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ก็จะทำให้มีมุมที่ฐานเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเจ็ด องศานะคะ ห้าสิบเจ็ด องศา แล้วก็มุม เอส อาร์ เอฟ นะคะ ก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ ห้าสิบเจ็ด องศาลบ ห้าสิบเจ็ด องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ หกสิบหก องศานะคะ คำตอบ หกสิบหก องศานะคะ ต่อไปข้อ สี่ นะคะ จากรูปนะคะ จะเห็นว่าด้านจอชอเท่ากับด้านชอซอนะคะ แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ องศา ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบหก องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุมชจซก็จะมีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบหก นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบแปด องศา และมุมจซชก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อ ห้า นะคะ เราก็จะทำการหา ขนาดของมุม เอ็ม ที เค ก่อนนะคะ ก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ ห้าสิบ องศาลบ สี่สิบเก้า องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด องศานะคะ แปดสิบเอ็ด องศานะคะ มุม เอ็ม ที เค มีขนาด แปดสิบเอ็ด องศานะคะ แล้วตรงนี้เป็น แปดสิบเอ็ด นะคะ ก็จะส่งผลให้มุมตรงนี้นะคะ ก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ แปดสิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบเก้า องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหามุม ที วี เค นะคะ ได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ เก้าสิบเก้า องศาลบ ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ องศานะคะ คำตอบ ห้าสิบสี่ องศานะคะ ต่อไปข้อ หก นะคะ กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ จากรูปนะคะ โจทย์กำหนดรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มุมนี้เท่ากับ หกสิบ องศา มุมนี้ก็จะเป็น หกสิบ องศา แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะเป็น หกสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็จะเป็น สามสิบห้า องศานะคะ เราก็จะได้มุมนี้นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ หกสิบ องศาลบ ยี่สิบห้า องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบห้า องศานะคะ มุมนี้นะคะก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ เก้าสิบห้า องศาลบ ห้าสิบ องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบห้า องศานะคะ ต่อไปมุมนี้ก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ หกสิบ องศาลบ ห้าสิบ องศานะคะ ก็จะได้ เจ็ดสิบ องศานะคะ และมุมนี้นะคะก็จะหาได้จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบกับ เจ็ดสิบ องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศานะคะ เรามาดูที่คำถามกันนะคะ มุม เอ บี ซี มีขนาดตรงนี้นะคะ หกสิบ องศานะคะ ต่อไปมุม บี ดี ซี นะคะ มุมนี้นะคะ มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบห้า องศานะคะ ต่อไปมุม เอ อี ดี นะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบ องศานะคะ ต่อไปมุม ดี อี ซี นะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศานะคะ ต่อไปมุม ดี ซี อี นะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีขนาดเท่ากับ สามสิบห้า องศานะคะ ต่อไปมุม อี ดี ซี นะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีขนาดเท่ากับ สามสิบห้า องศานะคะ